เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า กระโดดด้วย Brainrot นะครับผม โอ้ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ Let's go อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map แล้วนะครับ เอ่อ อุ๊ย เขาให้ทำอะไรครับเนี่ย แตะที่ไหนก็ได้เพื่อเติมพลังงาน อ๋อ โอเคครับ <chuckles> เหมือนเราต้องถือ อ่า ทุง ๆ Sakura นะครับ แล้วก็ อ่า Squat Jump เหรอ? อ๋อ โอเคครับทุกคน กระโดดนะครับ เราต้อง กระโดด โอเคครับ เออ เล่นไปแล้ว ก็คือตัวเกมเนี่ยเราจะต้องถือเจ้า อ่า Brainrot นะครับ แล้วก็ทำการฝึก Squat Jump นะครับ แล้วก็กระโดดนะครับ ยิ่งเรากระโดดได้สูงเท่าไร เราก็จะยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เงินที่ได้เนี่ย อ่า เราก็เอามาซื้อ Brainrot ตัวใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนเราจะได้ไอ้ตัว Nopini นั่นนะครับ <chuckles> เฮ้ย ใครมาขอเทรดเนี่ย โอ้โฮ เขาให้เราเพียบเลยนะครับ ว้าว สุดยอดครับ <chuckles> เขาให้เราหรือเปล่า ประเด็นนะครับ อา ตอนนี้เราได้ตัวนี้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยว เรามาฝึก Squat Jump กันสักนิดหนึ่งนะครับ อื้อฮือ โอเค อุ๊ย อันนี้มีคูณ สอง ด้วยเหรอ? อ๋อ โอเคครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเสียตังค์นั่นเองนะครับ <chuckles> โอเคครับ เดี๋ยวเราฝึกกล้ามเนื้อกันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดลองกระโดดดู โอ้โฮ ได้สูงขึ้นนะครับ รอบนี้ได้ สามสิบ บาทนะครับ <chuckles> เออ โอเค มีกระโดดสูงขึ้น อา เสร็จแล้วเราก็ผ่าน quest แล้วนะครับ อ่า เราก็ไปซื้อเจ้า Brainrot ตัวใหม่นะครับ เป็น อ่า อ่า Tippy นะครับ Tippy Toppy นะครับ ห้า power นะครับ ก็คือเรา Squat Jump ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะได้ อ่า ค่า power ค่าน่องของเราเนี่ย ห้า อัน <chuckles> โอเคครับ เออ ฝึก Squat Jump ไปก่อนนะครับตอนนี้ ฮึบ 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 โอ้โฮ ได้ สองร้อย แล้วครับ ดูเหมือนว่าเราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะทุกคนนะ ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ มันคือเสียตังค์ล้วน ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับว่าตรงนี้มีอะไรขายบ้างนะครับ โอ้โฮ เยอะเลยนะครับ อ่า มีของฟรีไหม ไม่มีนะครับ <chuckles> อันนี้ก็คือเสียตังค์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แสดงว่าร้านค้าที่เราเข้าได้เนี่ยน่าจะมี อ่า สัตว์เลี้ยงนะ อ่า มีสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนาะ ใช่ไหม เออ มีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ แล้วก็ ร้าน Brainrot ตรงนี้ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราทดลองกระโดดดู โอ้โฮ รอบนี้ได้โคตรเยอะครับทุกคน แปดสิบ ขอฟิตอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาให้มันได้ ร้อยหนึ่งเลยเปล่า เออ ปึ๊บ อื้อฮือ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ กระโดดอีก สาม ครั้งนะครับ ตอนนี้ภารกิจของเราคือกระโดดอีก สาม ครั้งเพื่อ อ่า ให้ได้แบบ อ่า ห้าร้อย นะ หาเงินให้ได้ ห้าร้อย เพื่อซื้อไข่นั่นเองนะครับ ป๊าบ อา ถึงแล้วนะครับ หยุดกระโดด <chuckles> กระโดดโคตรสูง โอเคครับ เดี๋ยวเราซื้อไข่ตัวนี้มาสุ่มนะทุกคนนะ อา มาดูกันดิว่า โอ้โฮ ไข่ Mario นะครับ ได้เป็นไรอะ โอ้โฮ ไบ อะไรนะ ไบริดทอง <chuckles> ทองคำมหากาพย์ โอเคครับ แล้วเราต้องใส่ตรงไหนนะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ Brainrot อันนี้คือ Brainrot ของเราเนาะ แล้วก็ ไข่ ไข่ อา นี่ไงสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า มันใส่ให้อัตโนมัตินะทุกคนนะ โอเคครับ เมื่อเราได้เจ้าสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ อ่า คิดว่ากระโดด หนึ่ง ครั้งจะได้เยอะขึ้นไหม ไม่นะครับ สัตว์เลี้ยงเหมือนจะช่วยเรื่องของ อ่า เงิน โอเค สัตว์เลี้ยงจะช่วยเรื่องของเงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราได้เงินครั้งละ เจ็ดร้อย แล้วนะครับ อู้ ได้เงินเยอะจัดนะครับ เออ อุ๊ย <chuckles> ในระหว่างที่เรากระโดดเราก็สามารถ เอ่อ Squat Jump ไปด้วย ได้ นะทุกคน เออ อันนี้เป็นเทคนิค เออ เราสามารถ Squat Jump แล้วก็กระโดดหาเงินไปด้วยนะครับ ไปในตัว แจ๋วนะครับ โอเค อุ๊ย เราได้ตั้ง หนึ่งพัน ซื้อปีกเหรอ แสดงว่าปีกนี่ก็คือเราสามารถใช้เงินซื้อได้เหรอครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงปีกปลดล็อกแล้วนะครับ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ พลังการกระโดด โอเค โอ้โฮ อย่างงี้เราก็ต้องกระโดดได้สูงขึ้นไหม มาลองดิ โอ้โฮ โดดครั้งละเกือบ สองพัน เลยนะ สองพัน กว่า เมื่อกี้เรากระโดดได้ พันห้าร้อย ใช่ไหมครับทุกคน แจ๋ว โอ้โฮ สุดยอด แต่ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงถ้วยทองคำนี่เลยอะ เออ นะครับ โอเค ตอนนี้ภารกิจหมดแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการค่อยๆ พัฒ ฝึกฝนนะ เออ ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Brainrot นะครับ ร้านถัดไปสักนิดหนึ่งนะครับว่า อ่า ตัวถัดไปเนี่ยมันเท่าไร เออ นี่ไง พันห้าร้อย นะครับ ซื้อเลยดีกว่า แจ๋วนะครับ ตัวถัดไป หมื่นสามพัน เฮ้ย เราเก็บอีกแค่นิดเดียวก็ได้แล้วไหม เออ มันก็ไม่ยากนะครับ นี่ กระโดดสูง โอ้โฮ สูงมาก แล้วนี่ก็คือเสา โอ้โฮ ดู ดูสิ่งที่เราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนสิครับทุกคน โอ้โฮ โคตรสูงอะ กระโดดทีหนึ่งก็คือถ้าอยากหยุดกระโดดลงมา อ่า เราสามารถวาร์ปลงมาได้เลยนะครับทุกคน เออ อย่างสมมุติถ้าเราหยุดกระโดดปุ๊บ เราจะได้ตังค์ทันทีเลยไหม?
อา มันจะได้เงินเท่าที่เรากระโดดนะครับทุกคน เออ มันไม่ได้แบบว่าหายไปเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะ เออ ทำให้เราแบบหยุดเล่นกลางคันได้นะครับ โอเค อุ๊ย ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามหมื่น กว่าแล้วนะทุกคน อะ เดี๋ยวเราวาร์ปลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูกันสักหน่อย เออ ได้ช้างนะครับ อ่า ลีลีลาลิลี่นะครับ อุ๊ย ช้าง ทำไมมีตัวเดียวอะ เออ มีขาเดียว ลีลีลาลิลี่นะครับ โอเค ตอนนี้เราติดปีกด้วยนะครับ โอ้โฮ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีกล่องของขวัญให้ด้วย อ๋อ โอเค คะแนน login เล่นนะครับ แจ๋วเลยนะครับ แค่เราเล่น อ่า เล่นไปเรื่อย ๆ นะครับ มันก็จะมีอันนี้ให้นะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงสวมใส่อย่างดีที่สุดนะครับ มีเรื่องของการ Rebirth ด้วยนะทุกคนนะ ไหนเดี๋ยวลอง Rebirth ดูนะ ถ้า Rebirth หนึ่ง ครั้ง กล้ามเนื้อเราก็จะคูณเยอะขึ้น แล้วก็เงินที่ได้เหรอ อันนี้คืออะไรอะ ไม่ ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลอง ลองเกิดเลยดีกว่าครับ โอเค เกิดใหม่แล้วก็ เงินเหลือ ศูนย์ บาททันทีครับ อา แล้วก็ค่อย ๆ กระโดด นี่มีอัปเกรด อัปเกรดด้วยเหรอ อ๋อ พอเรา Re Rebirth นะครับ เมื่อเรา Rebirth แล้วเราจะได้ อ่า เจ้าเหรียญตัวนี้นะครับ เอามาอัปเกรดได้นะ มีทั้งพลังการกระโดดแล้วก็รายได้นะครับ เออ มี Power Income ด้วยนะครับ โอ้โฮ มี speed อ่า คิดว่าเราจะเอาอันไหนดีนะครับเนี่ย มีอยู่ สิบ อันนะครับ เราอาจจะต้อง ตัวที่มันจะทำให้เรา Rebirth ได้เนี่ย ก็คือเจ้าเงินนะครับ เงิน เพราะฉะนั้นเราจะ Rebirth ตัวที่มันเพิ่มเงินให้กับเรานั่นเองนะครับทุกคน เออ ต้องเอาตัวที่เพิ่มเงินให้กับเรานะครับ โอ้โฮ ได้แค่ หนึ่งจุดสองห้า เองเหรอเนี่ย โอ้ นึกว่าจะได้เยอะนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ต้องค่อย ๆ เล่น ค่อย ๆ เป็นค่อยไปอย่างงี้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า Balerion ตัว ตัวใหม่ของเราคือตัวหนูนะครับ Time Sheet นะครับ อา โอเค ตัวถัดไป สามแสน กว่าแล้วนะ แล้วก็ อ่า ไข่เนี่ย โอ้ ไข่แพงเอาเรื่องนะครับ ดูก่อนนะครับ สัตว์เลี้ยงเราเต็มหรือยังนะ สัตว์เลี้ยงสามารถใส่ได้ สาม ตัว เพราะฉะนั้น อ่า เราก็เปิดอีกสักอันหนึ่งนะครับ เออ ใส่เท่าที่มีไปก่อนนะ อุ๊ย ได้กบไฟตัว rare นะ โอเค ตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราครบ สาม ช่องแล้วนะทุกคน ไป อีกตัวหนึ่ง ห้าร้อยเค ตอนนี้เราน่าจะยังไม่ไหวนะ เออ รับของขวัญด้วยนะครับ ฮะ อ่า น้ำยาอะไรเนี่ย ผมไม่เห็นนะ น้ำยามันเพิ่มอะไรไม่รู้นะครับ มันไม่ได้บอกนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพิ่มพวกค่าพลังนะ เออ โอ้โฮ กระโดด กระโดดรอบนี้ไปไกลมาก เป็นแสนทุกคนรอบนี้ ว้าว นะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวไม่เห็นภาพใช่ไหม เดี๋ยวพี่ต้นซูมออกให้ดู กระโดดมาไกลเวอร์ เออ <chuckles> กระโดดไกลเวอร์จัด โอ้โฮ สุดยอดอะ อย่างงี้เราซื้อไอ้ตัว สามแสนห้า ได้แล้วเปล่า เออ นี่ไง Ballerina Cappuccino นะครับ เออ พลัง สามสิบสามเค นะครับ <chuckles> เราต้องยกน้องแล้วก็ฝึก ฝึก อ่า ฝึกฝนนะ กระโดดอีกทีสิ โอ้โฮ โคตรไกลอะ <chuckles> ไกลเวอร์ เออ มีโหมด sprint ให้เล่นด้วยนะทุกคนนะ อุ๊ย ห้าร้อยเค แล้วครับ ขอสุ่มสัตว์เลี้ยง ห้าร้อยเค สักตัวสิ นะ อา ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะครับ อุ๊ย ได้มหากาพย์ด้วยนะครับ โอ้โฮ ขนมหวาน ก๊อปอเรียงขนมหวานนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็กดสวมใส่อันที่ดีที่สุดได้เลยนะทุกคนนะ มันมีปุ่มช่วยเล่นนะครับ อันนี้เป็นสปรินต์ฟรีนะ เหมือนเขาจะให้เราฟรี หนึ่ง อันนะครับ อ่า มีลุ้นเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวสีม่วง Devil ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็เกลือ <chuckles> เกลือไปนะครับ ตอนนี้เราน่าจะ rebirth ได้แล้วไหม เออ สัตว์เลี้ยงตัวต่อไป หนึ่งจุดแปด เอ็ม อ่ะ เดี๋ยวเรา rebirth ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค rebirth แบบชิลๆ แล้วก็ฝึกฝนใหม่ อ่า rebirth ไปเรื่อยๆเลยครับ อุ๊ย ปีกเหรอ ปีกปลดล็อก ปลดล็อกปีก แสนเจ็ด โอเค ได้ปีกดำนะครับ เพิ่มพลังการกระโดดจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว้าว เฮ้ย สวมใส่แล้วนะครับ เป็นปีกดำ โอ้โฮ โคตรเท่เลยนะครับ <chuckles> ชาวล็อก แล้วเรามาคู่กับปีกแวมไพร์ไง ก็มีปีกแวมไพร์ <chuckles> เอาเรื่อง กระโดดดิ เวอร์จัด อ่ะ สุ่มไข่หน่อยนะครับ เพราะว่าอีกใบหนึ่งเนี่ยมัน อ่า ตั้งเท่าไหร่อ่ะ อุ๊ย สุ่มทีละสามไม่ได้ต้องจ่ายตังค์ อีกใบหนึ่งมันใบละ สี่สิบล้านเลยนะทุกคน โอเค ขอแบบไข่ดีๆสัก สองสาม ใบนะฮะ โอเค เราได้เจ้าตัวมหากาพย์มาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ไอ้ตัวสีเขียวๆนี้ไม่ออกให้เราเลยนะ ได้เพิ่มอีกสักตัวไหม โอ้ ได้สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเลยนะครับ คิดว่าจะมี จะมีอะไรนะ การรวมร่างไข่ไหมทุกคน เออ เดี๋ยว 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 เรา เราลองสุ่มให้ได้ปะ เอ้า เงินหมด ปะโถ่เอ๊ย เอ๊ย ไม่ใช่นะครับ เรามาผิดร้าน <chuckles> เรามาผิดร้าน เออ อุ๊ย อุ๊ย ตัวแรนะครับ ไม่ใช่ตัวอันนี้นะ เห็นหน้าตามันเท่ดีนะครับ เราอยากได้ตัวมหากาพย์อีกสักตัวนะครับ แล้วก็จะลองผสมดูนะทุกคน อา โอเค เสร็จแล้วก็เราเอาตัวมหากาพย์นะครับ มาผสมกันดู โอกาสสำเร็จแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ โอ้โฮ ไม่สำเร็จ โหดร้ายอะเกม เอามาใส่ไว้ก่อนนะทุกคนนะ นี่คนนี้เขาเพิ่งมาเล่นนะครับ เขายังแบก เอ่อ ตัวอันนี้อยู่ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ออกอยู่ สอง ตัว อ้าว อะไรคือกากบาทครับเนี่ย <chuckles> ทำไมมันกากบาท ก็คือไม่มีสิทธิ์ออกแล้ว อย่างงี้เหรอ อุ๊ย Auto Auto Delete ทำไม โอ้โฮ เราเผลอไปติ๊ก Auto Delete โอ้โฮ จบไปแล้วทุกคน ผมก็ว่าแล้วทำไมมันกากบาท โอ้โฮ แล้วเราได้ตัว Legend ไงทุกคน เสียใจมาก <chuckles> โอ้ จบแล้ว เผลอไปคลิก Auto Delete ไว้ แล้วเราได้พอดี เรียบร้อยเลยครับ โอ้โฮ ทุกคน โอเค ทั้ง อ่า Balerion ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ Balerion ตัวใหม่ แล้วก็ปีกอันใหม่นะ เดี๋ยวเราปลดล็อกทีเดียวรอบนี้เลยแล้วกันนะครับ เออ เก้าสิบห้า เอ็ม ครับ นี่ครับเราได้ปีก Dracula แล้วนะครับ แล้วก็ถ้วยรางวัล โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราได้เงินมา หนึ่งพัน Billion แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า เราจะซื้อเจ้าตัว <chuckles> อ่า Assassino Cappuccino นะครับ เออ ต้นจำ เหมือนจะจำชื่อมันได้นะ โอเคครับ ค่าพลังการฝึกฝนของเรานะครับ จาก สองร้อยสิบสี่ เป็น สามร้อยสี่สิบสี่ เลยนะทุกคน โคตรเยอะนะครับ มาดูกันว่าเราฝึกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นทีละ หนึ่งพัน นะทุกคนนะ โอ้โฮ เยอะมากนะครับ แล้วก็พลังการกระโดดของเราตอนนี้นะครับ เราทำลายสถิติเดิมไปที่ อ่า แปดพัน นะครับ เกือบ เก้าพัน กิโลเมตรแล้วนะทุกคนนะ โอ้โฮ เยอะมากนะครับ โอ้โฮ เราจะพุ่งไปได้ อ่า น่าจะได้ ได้เยอะอยู่นะครับ อาจจะแบบเป็นหมื่นเลยนะครับตอนนี้นะครับ โอ้ ไปแบบว่าตอนนี้หลุดกาแล็กซีไปแล้วครับ เข้าสู่ความเวิ้งว้าง <chuckles> ว่าเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ที่มันไม่ใช่กาแล็กซีแล้วนะครับเนี่ย โอ้โฮ แต่มันก็มีดาวนะ ก็แสดงว่าอาจจะยังอยู่ในกาแล็กซีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราหลุด หนึ่งหมื่น กิโลมาแล้วนะทุกคนนะ ไกลเวอร์นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ แล้วก็นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ถ้วยรางวัลเนี่ยครบ สองร้อย แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการไปยังโลกใหม่นะครับ แต่ก่อนไปโลกใหม่เนี่ยขอเกิดก่อนนะครับ <chuckles> โอเคนะครับ เอ่อ อันแรกนะครับก็คือ Base Camp นะครับ ก็คือที่ที่เราอยู่นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือลาวานะครับ โอเค ที่ที่เขาแนะนำเนี่ยพลังขั้นต่ำก็คือ ห้าหมื่น นะครับ อุ๊ย แล้วเราจะกระโดดไปได้ไหมเนี่ย <chuckles> เรายังกระโดดไม่ถึงไหนเลยครับ เหมือนว่า อ่า โลกที่เรามานะครับ ที่เราเขยิบมาเนี่ย แรงโน้มถ่วงมันจะเยอะขึ้นนะทุกคนนะ เออ พอแรงโน้มถ่วงมันเยอะขึ้น มันก็เลยทำให้เรากระโดดไม่ขึ้นนั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่พี่ต้นเนี่ยไปลองฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับก็ตอนนี้นะครับเรามีพลังการกระโดดอยู่ที่ สิบ เอ็ม นะครับแล้วก็ อ่าค่า rebirth ของเราตอนนี้อยู่ที่ แปด นะครับแล้วก็ปีกเนี่ย เรามาซื้อปีกของเมืองใหม่นะครับเป็นปีกปลายนะครับเออเพิ่มพลังการกระโดดถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับทุกคน เออนะครับแล้วตัวแบบ Valerian ที่เราแบกนะครับตอนนี้เป็นอ่าตัวเชฟนะครับเออเชฟปู <chuckles> ครับตอนนี้ไม่ได้เพิ่มการกระโดดนะครับตัวเพิ่มการกระโดดจะเป็นเจ้าปีกไฟของเรานะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอ่าสถิตินะครับที่เราทำได้สูงสุดตอนนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทดลองปล่อยกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับไปเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ สองร้อย กิโลเมตรแล้วครับทุกคนสามร้อยครับอย่างไวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเงินนะครับขึ้นไวมากนะครับอันนี้เงินเราเอ่อขึ้นทีเนี่ยแบบ หลัก billion แล้วนะครับเออขึ้นทีนี่ก็คือแบบเกือบพัน billion อะนะครับเผลอแป๊บเดียวตอนนี้สอง trillion แล้วนะทุกคนนะขึ้นไวมากนะครับแล้วก็ ความสูงการกระโดดของเราตอนนี้นะครับไปที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรแล้วครับทุกคนโอ้โฮแต่สถิติเดิมนะครับของเรามันทำได้สิบเอ็ดใช่ไหม ก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นแรงโน้มถ่วงจากแผนที่แรกไงเอออันนี้เป็นแผนที่ที่สองนะครับมันก็จะได้น้อยหน่อยนะครับเออมันจะยากนะเพราะว่าถ้วยรางวัลที่ได้เนี่ยมันได้เยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าปล่อยไว้สุดๆเนี่ยมันจะไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า เจ้าเกมนี้นะครับเมื่อเรากระโดดไปจน เอ่อสุดแรงแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะหยุดแล้วก็จะค่อยๆร่วงลงมานั่นเองนะครับ <chuckles> แต่ตอนนี้นะครับตัวของพี่ต้นเนี่ยมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับเอ่อเห็นเป็นภาพแบบเหมือน เอ่อภาพแสงนะครับแล้วก็ <chuckles> อันนี้นะครับท้องฟ้านะครับเราอยู่ใน น่าจะอยู่ในหลุมดำนะครับ <chuckles> เราน่าจะอยู่ในหลุมดำของกาแล็กซีไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โฮสีแดงแต่บอกเลยว่าฉากสวยนะครับเออใครที่ชอบแบบ อยากสำรวจอวกาศนะครับด้วยตัวเองไม่ต้องขึ้นยานนะครับก็ ลองเล่นเกมนี้ได้นะทุกคนนะเล่นเพลินๆสนุกมากนะครับเออ แนวนี้นะครับ โอ้โฮอยากเห็นฉากถัดไปเลยอะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับแต่น่าจะสวยอะเออ นะครับเราก็ค่อยๆฝึกแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับของสถิติเดิมนะทุกคนนะเออก็คือที่ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับเออแล้วก็เงินเนี่ย สิบสอง trillion แล้วนะครับโอ้โฮเยอะจัดนะครับยังไม่หยุดกระโดดเลยนะครับตอนนี้ นะครับเออโอ้โฮแรงกระโดดยังไม่แผ่วนะครับยังไหลไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ยังไม่แผ่วยังไม่แผ่วยังไม่หยุดนะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกทีหนึ่งว่ามันจะไปสิ้นสุดที่เท่าไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวพี่ต้องขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเราจะทำลายสถิติเดิมไปแล้วนะครับโอ้โฮยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับกระโดดไปให้สูงมากนะครับโอ้โฮสุดๆอะแรงไม่แผ่วจริงๆครับตอนนี้นะครับเราทะลุสถิติเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะทุกคนนะและเงินในการกระโดดครั้งนี้ของเราที่ได้นะครับก็คือ ยี่สิบเก้า trillion นะทุกคนโอ้โฮสุดยอดนะครับ โอ้โฮจะ สามสิบ trillion แล้วอะคือเวอร์จัดนะครับพี่ต้นยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปหยุดที่ไหนนะครับเดี๋ยวนะครับตัดภาพไปดูอีกทีตอนมันหยุดเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะตัวของเรามันไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะครับตอนนี้นะครับมันพุ่งจนกลายเป็นแบบว่าเอ่อความเร็วแสงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวของพี่ต้นนะ <chuckles> ครับดูแล้วน่าจะไม่มีทางหยุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้เนี่ยอ่าพี่ต้นอาจจะต้องขอทำการหยุดกระโดดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เอ่อสถิติสูงสุดที่เราทำได้นะครับซึ่งยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดนะครับก็คือยี่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับก็คือ สองหมื่น นะ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะทุกคนนะโอเคโอเคครับเราก็ทำการหยุดกระโดดลงมาแล้วนะครับได้เงินมา รวมๆแล้วนะครับห้าสิบ trillion เลยนะทุกคนนะสุดยอดนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับชอบ map นี้กันหรือเปล่านะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ต้นด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับ